สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐประสาทศิลป์คือเอาพี่น้องครับ นะครับวันนี้พามา เบิ่งไหหน้าพี่น้องครับ พามาเบิ่งเขานะครับ มันเป็นตาได้กินบ่นะครับผม นี่นะฮะ กันแท้ นะครับ ของผมเนี่ยผมเฮ็ดจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิพายางจนสุดนะครับ ให้เบิ่ง นะครับ จากตรงนี้ได้อพี่น้องจากตรงนี้ ดีเนี่ยยังมีน้ำนะครับ มีน้ำ นาสิ ได้อยู่ดอก ได้ทุนขึ้นอยู่ดอกว่า นะครับ เนี่ยเป็นโพ่น โพ่นนี่มี โปรเจกต์นะครับผม เข้าไปเบิ่ง โพ่นนี้มีโปรเจกต์ สิเฮ็ดเป็น เถียงนา เนี่ย เป็นโฮมกระเด้านะครับ โฮมกระเด้าแล้วก็
โฮมหว่า
เป็นโฮมหว่าเนี่ย นี่ต้นหว่านี่ก็ต้นกระเด้า ต้นมะกอก
<laughs> บอกว่าก็แม่อุ้มดีๆนะ
นี่ต้นมะกอก
อุ้มบ่ดีมองได้ว่า
เฮาบ่ตัดออกเลยเฮาปล่อยไว้เลยไว้ ย่ำ นะครับ
สวัสดีค่ะ
ต้นกระถิน
สวัสดีค่ะ
จ้าสวยกันละ
สวยๆก้มหัวด้วย แม่อุ้มดีๆนะเพิ่นว่าเพิ่นหายก่อย
เนี่ยเกษตร บงนี้นี่ก็สิ <coughs> คิดว่านะครับทางเนี่ยก็รถเขามาจอดนี่
มันเดินใหญ่ได้
โอเค
หวงไปหอด
แม่นเฮ็ดเฮือนได้พุ่นแล้วเนี่ยเนาะ
แม่นซ้ำ
เนี่ยโพ่นผมฮอดนี่นะครับ
เฮ็ดเฮือนได้หลังหนึ่ง
เนี่ย แต่คันใส่ปุ๋ยอีกเทื่อนึงคือสิงามอ่ะ เนาะ แต่ว่าบ่ใส่แล้วบ่ใส่แล้วเพราะว่า เซฟปุ๋ยครับ ปีนี้เป็นปีที่ผมลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เนี่ย
ใส่ปุ๋ยแล้ว
พูนจนฮอดโพนพุ่นนะครับ พุ่นขอบพุ่นละยาวพุ่นโพน ไปนั่น แล้วก็ทางนี้ก็ พูนโพนหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพายางไป
ให้ปุ๋ยให้อยู่
ตัวนั้นใส่ปุ๋ยก่อนน่ะสิใส่หลายเติบอยู่ เนี่ยก็น่าสิพวกนี้มันเป็นหญ้าคานะครับ ตัดออกได้พวกนี้ แต่ ผมบ่ได้อยู่นะมันก็เลย หกๆเนี่ยจักหน่อย เนี่ย พวกนี้ก็จอดรถได้แวะรถได้นะครับใหญ่ โพดนี่ใหญ่นะครับ นี่
ไปกันเลย
แต่ว่าทั้งพี่เพิ่นตัด ตอนข้าวน้อยๆ เพิ่นตัดมันก็เลยงามมันขึ้นเสมอกันเลยนะครับ พู้นเจ้าของเพิ่นตัดหญ้าเพิ่นเนี่ย งามคัก แต่ของเฮา
ของผู้หญิงบ่
แม่น ของเฮาบ่ได้ตัด นี่กันแท้
เอ้า นี่เพิ่นก็เอาไปเกี่ยวเอาหญ้าเราเกี่ยวเอา
กันแท้พี่น้องครับ นี่หนึ่งเลียน หนึ่งเลียนนี่3 ไร่กว่า
อุ้มบ่ดีหม้องใดไปฝน
แล้วก็มาเลียนนี่ครับ3 ไร่กว่าคือกัน เป็นล็อกที่สองนะครับ
ไปฝนนั่งขาบ่เป็น
เนี่ย จริงๆแล้วทางใหญ่เลย แต่ว่าบ่แล่นนะ
เอาอุ้มดีๆก็ได้อะ
เนี่ย นี่นะครับจากพูน อัน
ที่ยังคือจากพูนไปฝน
นี่นะครับ ของผมหอดนี่นะครับ หอดนี่กันแท้
นี่ปลาบ่จัก
ทั้งหมด 7 6 3 ไร่กว่า7 ไร่เนาะ
ประมาณเจ็ด
ประมาณ7 ไร่
สามกัวบ่ให้ละสามกัวบ่
3หรือ4ป่ะ
สามกัวบ่ถึงสี่
3 กว่า ทั้งหมด7กว่าไร่นะครับ7 ไร่กว่า นะครับเนี่ย ถ้าเบิ่งว่ามันสิได้ข้าว จักกระสอบ นะครับ แต่ว่าปุ๋ยผมใส่เซฟนะครับ ผมใส่บ่หลายนะครับ แล้ว ก็สิมีขี้งัวลงนำ เป็นปีที่ผมลองนะครับลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ว่า ผมสิใส่ เคมีให้มันน้อยลง นะครับ มันสิออกมาจั่งใดนะครับ มันสิออกมา สมกับ คันเฮาด้นๆไปเนี่ย นะครับคันเฮาบ่ใส่เคมีเลยเนี่ยเฮาสิได้เท่าใดนะครับ แล้วเปรียบเทียบเบิ่งใส่เคมีนี่อันใดมันคุ้มกว่านะครับอนาคตข้างหน้านะครับผม นี่นะครับ ปีนี้คือเป็นปีที่ผมทดลองนะครับ ผมทดลองผมบ่ได้เบิ่งละเอียดนะครับ หญ้ามันก็หลายนะตอนนั้นตอนแรกๆนี่หญ้าหลายนะครับ แต่ว่าข้าวมันขึ้นมาได้หญ้ามันก็ ตายไปเองนะครับ เนี่ย ก็เลยมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เนี่ย
ออกพรรษานี่เขาเอาข้าวนี่ตัวไปออก
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งยามเกี่ยวเดี๋ยวผมสิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับผม ยามเกี่ยวข้าวยามดูดข้าวนะครับสิได้จักกระสอบ นะครับแล้วผมสิมาบอกว่าผมใส่ปุ๋ยจักกระสอบ นะครับ แล้วก็ลงทุน จักบาทนะครับผม นะก็สิมี ค่าไถค่าฮูดค่าไถนะครับ ค่าปั่นนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าคัน ปีนี้ทดลองแล้วปีหน้า สิ ลดต้นทุน สิมีวิธีลดต้นทุนได้จั่งใดนะครับเดี๋ยวผมสิมาบอก ตอนที่ เกี่ยวนะครับ คันเอาจริงๆคันใส่ปุ๋ยอีกเนี่ยมันมีน้ำนะครับ คันใส่ปุ๋ยรอบเนี่ย เป็นปุ๋ยเร่งหมากหรือหยังจั่งซี้เขางามงามเลยพี่น้องครับ นะครับ งามเลย เนี่ยเบิ่งของเขาเจ้า พวกอย่างงาม ของเขาเจ้างามอีหลีเนาะ ตั้งดีขนาดวะ นี่นะครับผมพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยพี่น้องครับนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะไม่พลาด คลิปล่าสุดนะครับผมนะฮะ นะครับพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมพี่น้องครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับที่แวะเข้ามาเบิ่ง นะครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จะใคร ให้หนู ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ สวยด้วย
โอ้โห
<laughs> จ้าสวยด้วย บ๊ายบาย
โอ้ยนะ ก็สิพอได้กินอยู่ เนาะ
อืม